ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทาง สายด่วนลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคมาฝากค่ะ ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2565 นะคะ สายด่วนตำลาววันนี้อาจารย์สมพงษ์ให้ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียว 6 4 3 ตัดเล่นนะคะ 43 และ 46 ค่ะ แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ อันนี้คือแนวทางสายด่วนนะคะ ส่วนฉบับนี้เป็นแนวทางฉบับเต็มค่ะ แนวทางฮานอยปกติปังมากค่ะ เจาะ 72 27 และ 43 34 สายรูดสายวิ่ง เด้งๆไปเลยค่ะ มีใครได้บ้างไหมคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ